สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำเมนูกบระเบิดนะครับ ผมได้กบมาจากตลาดนัดแถวบ้านนะครับ อันนี้ผมให้เขาสับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการผัดเลยนะครับ เราจะผัดจนให้กบสุกนะครับ แล้วก็ให้น้ำในตัวกบเนี่ยออกมาทั้งหมดเลยนะครับ พอกบเราเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็จะเอาตัวพริกกระเทียมเนี่ยลงไปผัดนะครับ ผมใช้เป็นพริกสามสีนะครับเอ่อเป็นพริกสามชนิดครับ มีพริกขี้หนูครับ พริกแดงจินดา แล้วก็พริกแห้งนะครับ พริกแต่ละชนิดเนี่ยจะให้ความเผ็ดความหอมต่างกันนะครับ พอผัดจนพริกกระเทียมหอมแล้วนะครับ ผมก็จะเอาตัวกระชายซอยนะครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็พริกแดงครับ เป็นพริกชี้ฟ้านะครับ แล้วก็เป็นพริกไทยอ่อนนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกนะครับ ผมจะใช้ไฟแรงในการผัดตลอดนะครับ เมื่อผัดจนทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการปรุงรสนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำมันหอยครับ ซอสผัดครับ น้ำตาลทรายตัดรสนิดหน่อยครับ แล้วก็พริกไทยป่นนะครับ ชิมรสชาติให้ได้ตามต้องการนะครับ จากนั้นผมจะเพิ่มสีด้วยตัวซีอิ๊วดำนะครับ แล้วก็ใบกะเพราครับ เนี่ยครับผัดให้จนข้างล่างแห้งเลยนะครับ
เชฟดีทำเมนูอะไรก็น่ากินชอบเวลาเธอทำอาหารมันอร่อยจริงๆเชฟดีทำเมนูอะไรก็น่ากินฉันชอบเวลาที่เธอทำอาหารมันอร่อยจริงๆ
แค่นี้ก็จัดจานเสิร์ฟได้เลยครับ
ฉันชอบเวลาที่เธอทำอาหารมันอร่อยจริงๆเชฟดีทำเมนูอะไรก็น่ากินชอบเวลาเธอทำอาหารมันอร่อยจริงๆ เชฟดีทำเมนูอะไรก็น่ากินฉันชอบเวลาที่เธอทำอาหารมันอร่อยจริงๆ